ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เรามาคุยกันถึงโรคร้ายอีกชนิดหนึ่ง โรคร้ายประเภทนี้มันกินคนทั่วไป ถ้าจะว่ากันไปทีก็ต้องเรียกว่าโรคระบาด แต่ว่ามันเป็นโรคของใจ โรคประเภทนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้นามว่าโรควิตกจริต แล้วก็โรคโมหจริต วิตกแปลว่าตรึกนึกคิด ไม่ตัดสินใจไม่ตกลง โมหจริตแปลว่าจอมโง่ ความจริงโมหะก็แปลว่าหลง ตอนนี้คนที่ฉลาดมันจะหลงได้ยังไง คนที่หลงก็เพราะความโง่เป็นสำคัญ ถ้าไม่โง่มันก็ไม่หลง หรือถ้าใครไม่หลงคนนั้นก็ไม่ใช่คนโง่ ฉะนั้นโมหจริตอาตมาจึงได้แปลที่อย่างหนึ่ง แปลว่าจอมโง่ ตัวอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเห็นได้ง่ายๆความจอมโง่ของคนแล้วก็ความจอมโง่ของสัตว์ ความจอมโง่ของนักบวชในพระพุทธศาสนามีอยู่เยอะ โง่กันตรงไหนล่ะ มันโง่กันตรงนี้คือตอนกันมันเกิดขึ้นมาแล้วมันโตขึ้นมาทีละน้อยละน้อยเขาเรียกกันว่าความเสื่อม ตอนที่โตขึ้นตอนนี้ดีใจ ว่าแหมนี่เรากำลังจะเป็นคนหนุ่มคนสาว มาถึงเวลาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ดีใจ ว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ได้คิดว่ามันจะแก่ ไม่เคยคิดว่ามันจะป่วย ไม่เคยคิดว่ามันจะตาย แต่ความจริงแล้วคนที่เกิดมามันต้องมีความแก่ความป่วยความตายความเสื่อมโทรม ของร่างกายเป็นปกติ ในที่สุดตายพัง และชาวบ้านเขาตายให้ดูกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนไม่เห็น เห็นเหมือนกันแต่ก็เฉยๆไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะต้องตายอย่างเขา นี่ถ้าไม่โง่จะเรียกกันว่าอะไร และยิ่งไปกว่านั้นความโง่มันยังเพิ่มเข้ามาอีก อยู่คนเดียวสบายๆไม่พอใจ อยากมีคู่ครอง แล้วไม่ได้คิดหรอกว่าการที่มีคู่ครองนั้นมันเพิ่มความลำบากมาเพียงใด นึกเอาเองก็แล้วกัน จะทำอะไรมันก็ไม่เป็นอิสระสักอย่าง หาความเป็นอิสระไม่ได้จะไปไหนทักทีก็ต้องเกรงใจเมียเกรงใจผัว เกรงใจพ่อผัวแม่ผัวเกรงใจพ่อตาแม่ยาย ยุ่งไปหมด เวลามีลูกเข้ามาอีกทำยังไงเพิ่มภาระแห่งความหนัก นี่แต่คนฉลาดจริงๆนะใครเขาจะไปยุ่งแบบนี้ ใครเขาจะเห็นว่าดี และบางทีพอมีฐานะพอมีพอกินบ้างก็เลยลืมคิดว่าความจนมันจะเข้ามาถึง แล้วก็เผลอคิดว่าความร่ำรวยจะช่วยให้ตนมีความสุข แต่คนที่จอมรวยมีความทุกข์เยอะแยะ แล้วก็เป็นจอมทุกข์เสียด้วยทั้งมีอำนาจวาสนาก็คิดว่าอำนาจวาสนาไม่จะคงตัว แล้วคนที่มีอำนาจวาสนามากๆต้องกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ถมเถไป <coughs> อันนี้เราไม่ได้มองกัน ลืมมอง แต่มองไม่กันแต่ว่าลืมคิดว่ามันจะมาถึงตัวได้บ้าง นี่เป็นเรื่องของความโง่แต่ความจริงความโง่ของบรรดาประชาชนชาวบ้านเป็นของธรรมดา เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านชื่อว่าเป็นผู้เสพกาม คำว่าเสพแปลว่ากิน กามแปลว่าความใคร่ คำว่าเสพกามไม่ได้หมายถึงว่าเสพเมถุนธรรมคือร่วมรักในฐานะสามีภรรยา หรือว่าผู้ชายกับผู้หญิงเสมอไป กามแปลว่าความใคร่ชาวบ้านมีความจำเป็น ใครอยากจะมีบ้านใครอยากจะมีรถยนต์ใครอยากจะมีเงินใช้ใครอยากจะมีอาหารกิน ใครอยากจะมีเครื่องแต่งตัวเพราะชาวบ้านเขาต้องเลี้ยงตัวเอง แต่การอย่างนี้จะปรากฏกับชาวบ้านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่การอย่างนี้ถ้าปรากฏกับคนอีกพวกหนึ่งไม่ใช่ธรรมดาแล้ว คือพวกนักบวช หรือว่านักปรารถนาพระนิพพาน นี่ไม่ใช่เป็นของธรรมดา นักบวชที่บวชเข้ามากิจที่จะพึงทำมีอยู่3ประการ คือ1อธิศีลสิกขา รักษาศีลให้บริสุทธิ์ 2อธิจิตสิกขา เจริญสมถภาวนาให้จิตเป็นฌาน 3อธิปัญญาสิกขาใช้ปัญญาพิจารณาญาณ ตามความเป็นจริง เรียกปลดขันธ์ห้าปลดความรักปลดความโลภปลดความโกรธปลดความหลง นี่การที่บวชเข้ามานี่ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติอย่างนี้ แต่ว่าพอบวชเข้ามาแล้วสิ พ่อเทวดาบางเหล่า แกไม่ได้คิดตามนั้น คิดสมัย บวชเข้ามาแล้วฉันต้องรวย บวชมาแล้วต้องมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่ พอมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่ปกครองวัดปกครองเขตของสงฆ์ ก็เลยคิดว่าวัดเป็นวัดของตัวเองเสีย เขตของสงฆ์เป็นเขตของตัวเองไม่ใช่เป็นของสงฆ์ ในความโง่ระยำแบบนี้มันมี พวกประเภทนี้เราเรียกกันว่ากระสือ หรือผีที่ชอบหลอกชาวบ้าน เวลาชาวบ้านที่เข้าไปหาทำตัวเหมือนพระอรหันต์ ทำท่าทางวิเศษวิโสทุกอย่าง แต่พอรับหลังชาวบ้านสกปรกก็ได้กิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนพวกนี้ไม่ควรสักการะไม่ควรเอื้อเฟื้อ ไม่ควรเลี้ยงดูถ้าเราเลี้ยงคนพวกนี้ไว้มันก็เหมือนกับเลี้ยงโจรไว้ปล้นความดีปล้นทรัพย์สินของบรรดาประชาชน โดยบรรดาประชาชนทั้งหลายเข้ามาแล้วตั้งใจคิดว่า จะทำบุญ แต่ว่าแดนที่รับไม่ใช่เป็นแดนบุญเป็นแดนบาป แล้วเราทำแล้วเราจะได้อะไร พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ถ้ามีความโลภหรือมีความรักในเพศตรงกันข้าม มีความโกรธมีความหลง เหตุทั้งสามอย่างหรือแถมสี่อย่างที่เรียกกันว่าความรักความรักกับความโลภมันตัวเดียวกัน ทั้งสามรายการนี้พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นรากเหง้าของความชั่ว ไม่ใช่กิ่งไม่ใช่ก้านของความชั่วมันเป็นรากเหง้าของความชั่ว ตอนนี้เราไปส่งเสริมรากเหง้าของความชั่วให้มันเจริญงอกงาม แล้วเราล่ะ จะได้ความบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ความดีมาจากไหน นี่ละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ถ้าตั้งใจจะไปพระนิพพานแล้วก็หาแดนของพระนิพพานเป็นที่ไป ตั้งใจจะไปสวรรค์หาแดนของสวรรค์เป็นที่ไป ตั้งใจจะไปพรหมหาแดนของพรหมเป็นที่ไป ตั้งใจจะไปมาเป็นมนุษย์หาแดนของมนุษย์เป็นที่ไป แดนของมนุษย์ก็คือบุคคลที่ปฏิบัติครบถ้วนในกรรมบท10หรือว่าศีล5ประการ ถ้ารับเราคบคนเราสงเคราะห์ท่านประเภทนี้เราเกิดเป็นมนุษย์ได้ ท่านจะสอนให้เราแนะนำเราให้ปฏิบัติตามท่านเราก็เกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเราต้องการเป็นเทวดาไปหาแดนของเทวดา ท่านที่แดนของเทวดามีลักษณะประกอบไปด้วยคุณธรรมสองประการคือหิริและโอตตัปปะ หิริแปลว่าอายความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วจะให้ผล เรียกว่าไม่ทำความชั่วกันเลย ไม่เมาในลาภไม่เมาในรักไม่เมาในยศไม่เมาในสรรเสริญไม่เมาในสุข ไม่เมาในโทสะความโกรธอิจฉาริษยาชาวบ้านไม่หลงตัวว่าเป็นผู้วิเศษ แล้วถ้าหากว่าเราจะไปแดนพรหมเราก็ไปหาท่านที่ทรงฌานสมาบัติ ถ้าเราจะไปพระนิพพานก็ไปหาท่านที่ทรงความเป็นพระอริยเจ้า แล้วสมัยนี้มีพระอริยเจ้าไหม หากว่าท่านมีกล้องส่องทางไกล หรือว่าแว่นขยายลองขยายดูทีเด้อว่าเวลานี้มีพระอริยเจ้าในประเทศไทยบ้างหรือเปล่า ถ้าจะถามคนพูดคนพูดขอตอบตรงว่ามี มีตั้งแต่พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ หากว่าท่านอยากจะรู้ว่าใครเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ท่านทำตัวของท่านให้เป็นพระโสดาท่านจะรู้จักพระโสดา ทำตัวของท่านให้เป็นสกิทาคาท่านจะรู้พระสกิทาคา หากว่าท่านเป็นพระอนาคาท่านก็รู้ว่าใครเป็นอนาคาบ้าง หากว่าท่านเป็นอรหันต์ท่านก็จะรู้ว่าใครเป็นอรหันต์กันบ้าง อันนี้พูดเลอะไปแล้วละมั้ง เป็นอันว่าเราจะรู้ได้เพราะอาศัยเราเข้าถึง เรื่องของพระนิพพานนี่ แม้คุยกันฟุ้ง คุยไปคุยมาศีลห้าไม่ครบ พี่โถ่เอ้ย ในเมื่อศีลห้าไม่ครบแล้วเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานยังไม่ได้จะมาคุยกันเรื่องพระนิพพานได้ยังไง เพราะอะไรว่าศีลห้าถ้าไม่ครบโนนไปเกิดในนรก แล้วจะมานั่งคุยกันเรื่องพระนิพพาน บรรดาท่านที่ผมสั้นทั้งหลาย โกนคิ้วโกนหนวดห่มผ้ารุงรัง เมากายเมาเกียรติเมายศถาบรรดาศักดิ์กันบ้างหรือเปล่า ถ้าเมาแล้วก็สบายโน่นนรก นี่ไม่ได้ด่าใครนะว่าเจอหน้ามาแล้ว ใครอยากจะถามก็เชิญที่จะชี้ตัวให้ บรรดาท่านผู้นี้สร้างความจังไรไว้เยอะทำให้นักบวชที่ดีๆมัวหมองไปด้วย นี่พวกเราช่วยกันคัดท่านพวกนี้ให้ออกไปในขอบเขตของพุทธศาสนาจะดีไหม ที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่าท่านมีวิตกจริตและโมหะจริตประจำใจ หลง คิดว่าของที่มันไม่จีรังยั่งยืนเข้าใจว่าเป็นของจีรังยั่งยืน ของที่ไม่เที่ยงเห็นว่าเที่ยงของที่เป็นทุกข์หาว่าเป็นสุข ของที่เป็นอนัตตาจะต้องสลายตัวคิดว่าทรงตัวอยู่ นี่หลงไป และอารมณ์ใจของท่านเองก็เหมือนกันไม่กล้าจะตัดสินใจตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ว่าเรื่องพระนิพพานเนี่ยเป็นบันไดที่เราขึ้นกันไม่ยากนัก แต่ได้ว่าท่านบุญนี้ไม่ยอมเชื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค แต่ว่ากล้าแต่งเครื่องแบบของพระพุทธศาสนา เพราะอะไรเพราะว่าทำนาในกระเป๋าคนสบาย นี่ท่านบนนี้ถ้าเป็นคน ก็เปลืองที่ ท่านเป็นสมณะชีพราหมณ์ก็เปลืองผ้าเหลือง เรียกว่าบวชก็เสียผ้าเหลืองสึกมาก็เปลืองผ้าลาย ใช้อะไรไม่ได้ แต่ถ้าว่าจริยาเรียบร้อยดี เมื่อเร็วๆนี้มีพระแก่องค์หนึ่งมาบอกให้ฟัง ว่าวัดที่ท่านอยู่มีพวกสูบเฮโรอีนไอ้ผงขาวๆแล้วก็ฉีดมอร์ฟีนกันทุกวันพวกนี้เป็นใครพวกเน่านุ่งเหลืองห่มเหลืองโกนหัวโกนคิ้วโกนหนวด แล้วก็ทำพระขาย เวลาออกหน้าแขกทำจริยาเรียบร้อยดีเหลือเกิน แต่ได้ว่ารับหลังแขกล่อเฮโรอีนเขาให้ นี่วันที่พูดนี่เป็นวันที่30 เมษายน พ.ศ. 2518 ข่าวนี้รับเมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2518 แล้วก็ไม่มีใครเขาทำอะไร ปล่อยกันไปตามสบายดินักปกครองไปทางไหนหมด เห็นไหม การที่ประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสุคตน่ะนั่งคดกันซะหมดไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาดู อย่างนี้แล้วจะไม่ชื่อว่าหลอกลวงเอาเครื่องแบบขององค์สมเด็จพระบรมครูมาสวมหลอกชาวบ้านจะว่ายังไงกัน ไอ้ตำแหน่งแห่งการปกครองนะมีไว้ทำไม รับไว้ทำไมถ้าทำไม่ได้ให้คนอื่นเขาเป็น ใครที่มีความสามารถให้เขาเป็นให้เขารับตำแหน่งนั้น ถ้าเราไม่มีโอกาสจะปฏิบัติงานของพระพุทธศาสนาได้มานั่งเป็นให้มันเปลืองที่ทำไม เป็นการช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา พวกนี้มีจริยาคือจริตเรียกว่าวิตกจริตตัดสินใจไม่ตรง ไม่แน่นอนจะไปถอดถอนจะไปจับสึกก็เกรงว่าเขตปกครองของตัวจะมีความเสียหายหาว่าปกครองไม่ดี เลยหมกขี้หมกสิ่งโสโครกเอาไว้ นี่ความจังไรมันกินกระทั่งผู้ใหญ่อันดับปกครอง ถ้าอยากจะรู้มาถามสิว่าที่ไหนจะบอกให้ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้เกรงใจใครเพราะเลิกคบแล้ว ไอ้งานประเภทนี้เคยทำมานะ เคยกวาดนักบวชประเภทนี้ออกเสียเยอะแยะเวลานี้วางมือแล้ว แล้วก็สาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านใดก็ตามถ้าไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่ายื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องนะ จะไม่รับรองฐานะของท่าน ถ้ารุกรานจะปล่อยลูกศิษย์ อารวาส จะบอกให้ ว่าท่านทั้งหลายช่วยกันทำลายศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทโมหจริตและวิตกจริตมันยำแบบนี้ นี่ไอ้เจ้าโรคแบบนี้แต่ความจริงมันกินใจคนทุกคน มันก็มาสิงใจมันเป็นโรคร้ายคล้ายๆกับโรคเรื้อน มันเข้ามากินใจเรา อีกอย่างหนึ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าอารมณ์ที่มันไม่ทรงตัว อารมณ์มันหงุดหงิดมันฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวที่เราเรียกกันว่าเป็นฌานสมาบัติไม่ได้ ก็เพราะว่าใจเข้าไปคบกับวิตกจริตคิดไม่ตกลง โมหกจริตซึ่งมีความหลงไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าวิตกจริตและโมหจริต มันเป็นโรคร้ายทำลายความดีของคน ตอนนี้ถ้าเราจะแก้เราจะทำยังไง ต้องไปหาหมอใหญ่ หมอใหญ่คือใครคือพระพุทธเจ้า ไปหากันที่ไหนเล่าก็ที่เรานี่นะมีอยู่แล้ว เพราะว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทิพย์แก้วทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอ คำว่าพระพุทธเจ้าก็ได้แก่คำสอนขององค์ของพระองค์นั่นเอง พระพุทธเจ้าไม่ใช่ขันธ์ห้าไม่ใช่เนื้อไม่ใช่หนัง พระพุทธเจ้าคือคุณธรรมพิเศษที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ค้นคว้าและปฏิบัติได้ เวลานี้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยังมีอยู่ครบถ้วน แต่ถ้าว่า เจ้าคนจังไรเท่านั้นแหละ นี่ก็มาควบคุมศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรพากันทำลายพระพุทธศาสนา นี่ว่ากันแต่เฉพาะคนจังไร คนดีไม่เกี่ยว คนดีอย่าเดือดร้อนนะ ถ้าเดือดร้อนเมื่อไรจะหาว่าเป็นคนเลวเมื่อนั้นถ้าท่านไม่เลวกันท่านไม่เดือดร้อน นอนยิ้ม และคนที่เขาดีไม่มีอะไรเดือดร้อนจะว่ากันยังไงจะพูดกันยังไงมันไม่ถูกเขา ถ้าไปชนใครเข้าให้รู้เถอะว่าคนนั้นน่ะเลวเต็มทีแล้ว นั่นทั้งหลายได้รับบันทึกเสียงไว้เอาคัดเศษไปเปิดให้ฟัง ถ้าก็นั่งฟังแล้วก็เขาไม่สบายใจ เราจะทราบได้เลยว่าท่านผู้นั้นพกเอาความจังไรไว้พอใจแล้ว ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดา อย่างนี้เวลามันก็ใกล้จะหมดนี่30 นาทีจะผ่านไป พ่อหัวร้านจังไรได้พูดเกะกะระรานมาเรื่อย แต่ที่พูดเฉยมาอย่างนี้พูดตามความเป็นจริงเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงปฏิบัติเพื่อหวังพระนิพพานจะได้รู้ ไม่ใช่ว่าใครแต่งเครื่องแบบขององค์สมเด็จพระบรมครูแล้วดีไปเสียทั้งหมด ที่ศาสนาขององค์สมเด็จพระสุคตย่ำแย่อยู่เวลานี้ไม่ใช่ใคร พวกจังไรที่ไม่มีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนั่นเอง ปล่อยให้วิตกกจริตโมหะกจริตเข้าครอบคลุมใจ แต่เวลาสอนแหมสอนดีเหลือเกิน ตั้งท่าตั้งทางพอมียศถาบรรดาศักดิ์หน่อยก็วางท่าพึง ความจริงเอาขี้หมาเข้าไปโปะหัวเข้าไว้ไม่ได้รู้ตัว ถ้าเมาในยศ ถ้าไม่เมาในยศ ก็จงคิดว่าท่านเอาทองคำไปครอบหัวเข้าไว้มีราคา ถ้าเมาในยศก็ขี้หมาเราดีๆนั่นเอง จะไปเกรงใจอะไรกัน ไม่เกรงใครแล้วโดนพวกนี้เล่นงานมาขนาดหนัก เวลานี้ก็กำลังโต้กัน ขอบอกกล่าวให้ทั่วถึงกันว่าใครก็ตามถ้ารุกรานศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาแล้วไม่ยอมก้มหัวให้เด็ดขาด ถึงแม้ว่าตัวจะตายก็ยอม แต่จะยอมให้ศาสนาขององค์สมเด็จพระชินวรตกเป็นทาสของคนเลวนี่ยอมไม่ได้ เอาสมมติว่าถ้าใจของท่าน ไปโดนโรคร้ายนี่กินเข้าจะรักษายังไง กลับก็ไปหาหมอใหญ่พระพุทธเจ้า ท่านให้ยาอะไรบ้างเนาะ ที่มารักษาใจที่เกิดฟุ้งซ่านคบกับอารมณ์ของความชั่ว ไม่รู้ตัวว่าดีหรือเลวเนี่ยยาขนาดนี้มีนามว่าอะไร ขอพลิกตำรานิดความจริงไม่มีตำรามา จะพูดอะไรก็พูดได้ก็พูดมันส่งเดชไปอย่างนั้นแหละว่าพลิกตำรา พลิกใจกลับมาพูดตามตำราคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โรคประเภทนี้เกิดขึ้นกับใครองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ใช้อนาปาโอสถ เห็นไหมล่ะ นี่หมอใหญ่ท่านบอกว่าต้องใช้อนาปาโอสถ เอ๊ะ โอสถนี่แปลว่ายา อนาปาแปลว่าลมหายใจเข้าออก แม้หาไม่ยากไปโถอยู่ตรงนี้เองนะเลย ไม่ยากเลยยาขนาดนี้อยู่ในกายเรานี่เอง อยากจะทราบว่าท่านที่นั่งฟังอยู่นี่ใครไม่มีลมหายใจบ้าง มีไหม ถ้าไม่มีก็ดี รีบแจ้งข่าวไม่ทราบด้วยจะช่วยบังสกุลให้ ถ้ามีก็ไม่กล้าไปเดี๋ยวจะดำหน้าเขาลำบาก นี่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบอกให้ใช้อานาปานุสติ โอสถ เป็นเครื่องกำหนดรู้เข้าไว้จะปราบปรามวิตกจริตกับโมหจริตได้อย่างราบคาบนะ เป็นยาที่แก้ชะงัดซะด้วย แต่ว่าเวลาใช้ยาขนาดนี้ต้องฉลาดในการใช้ ถ้าเป็นคนโง่ใช้ยาไม่ได้ผลอีก นี่มีคนชอบมาถามกันนักว่าไอ้ใจฟุ้งซ่านน่ะทำยังไงถึงจะสงบ แหมก็เขียนไปให้ธรรมหาสติปัฏฐานสูตร และกรรมฐาน40ถามว่ามีไหมบอกว่ามี แล้วกลับมาถามอีกว่าทำยังไงถึงจะจิตสงบ แบบนี้ตายหลายแสนชาติเอาดีอะไรไม่ได้ ความจริงนักปฏิบัติที่เขาจะดีกันได้แต่ถ้าอ่านพบเขาทำเลย เราสำหรับในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ดี ในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานที่เรียกกันว่ากรรมฐาน40ก็ดี เขียนไว้ละเอียดละออมากแต่ว่าท่านผู้รับ ไม่อ่าน อ่านแล้วไม่จำ ถ้าอย่างนี้เมื่อไรล่ะ ถึงจะแก้โรคร้ายได้คนที่ก็ทำกันได้ดีนะครับรับฟังกันคราวเดียว หรือว่าอ่านหนังสือพบจุดใดก็ตามเป็นจุดที่ตัดอารมณ์แบบนี้เขาจำเอาไปเลย แล้วเขาก็นำไปประพฤติปฏิบัติมันไม่ยากไม่บากอะไร ทำแบบง่ายๆเอากันอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเลวเต็มทีแล้วก็เอากันอย่างเลวเต็มที3 เดือน ทรงฌานสี่สบาย เอาอย่างเลวน้อยไปหน่อยอย่างกลางๆเดือนหนึ่ง ทรงฌานสี่สบาย เอาอย่างดีเต็มที่ ใช้เวลามากที่สุดไม่เกิน1 อาทิตย์ทรงฌานสี่สบาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่เขาปฏิบัติในอานาปานุสติ 2-3 วันได้ฌานสี่ถมไป นี่เขาทำกันยังไงล่ะ เป็นอันว่าเขาฉลาดในการใช้ยา การใช้ยานี่ต้องฉลาด ฟังหมอท่านสั่ง อย่าไปขัดคำสั่งของนายแพทย์ แน่ ว่าเขานั่น ไอ้ที่ว่าอย่างนี้ไม่เคยเป็นนายแพทย์ประจำโรงพยาบาล แต่ว่าเคยเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลเป็นประจำ ถึงแม้ว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลเวลานี้เดินไปเดินมาก็ยังเป็นคนไข้ของหมออยู่ หมอคอยติดตามดูอยู่หลายหมอด้วยกันต้องปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์โดยเคร่งครัด ไม่อย่างนั้นร่างกายมันก็ไปไม่ไหว แม้แต่ธรรมะขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่เราจะปฏิบัติก็เหมือนกัน ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระพุทธเจ้า อย่าออกนอกลู่นอกทางไปมันจะไม่ได้อะไร ถ้าทำตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอนแล้ว ขอรับรองว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอานาปานุสติโอสถ จะสามารถปลดเปลื้องวิตกจริตกับโมหจริตได้ ภายในระยะไม่เกิน7 วัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังสัญญาณบอกเวลา30 นาทีปรากฏแล้ว อาตมาในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ขอยับยั้งไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อนนี้ไปก็ขอให้บรรดาท่านทั้งหลายรักษาอารมณ์ให้ตรงคงที่ ทรงความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน จะได้เข้าถึงความดีตามที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงสอนไว้สวัสดี